ถ้าคุณเป็นคนช่างฝัน เหตุการณ์ร้ายดี ผมแจ็คกี้ เจ เค พี วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ กับรายการฝันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังวันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากครับ เกี่ยวกับการทำงานนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ วันนี้ความฝันสี่ความฝันมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยครับ และที่พลาดไม่ได้นะฮะสาระสำคัญของวันนี้คือ ออกรถยังไงให้ปังสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับทำไมผมเน้นจังเลยครับวันศุกร์เพราะว่าเป็นวันเกิดของผมด้วยครับ ผมเลยอยากรู้ว่ารถที่ผมซื้อมาเนี่ยไปเสริมดวงชะตาในด้านไหนของผมนะครับ เราไปฟังกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาละครับพูดถึงเรื่องการงานก่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมเคยนะครับที่จะเป็นนักขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์นะครับ ขายรถยนต์นะครับ เป็น sales sales consultant นะครับที่เขาพูดกันนะครับ ก็คือเอ่อที่ปรึกษาการขายรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริการลูกค้าตั้งแต่ต้นนะครับ จนจบจนการออกรถและ service หลังบริการการขายอีกนะครับ ผมก็มีเนื้อหาสำหรับ นักขายนะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับ ถ้าเกิดถูกผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือว่านักขายมือฉมังท่านใดนะครับ มีไอเดียดีๆ หรือว่ามีการขายที่เป็น trick เล็กๆน้อยๆจะแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันได้อ่านกัน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าแฟนเพจ Facebook ฝันไปนะครับ อันนี้ก็ผมไปอ่านจากหนังสือเล่มหนึ่งมา ขอไม่พูดชื่อหนังสือแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะ โอเคครับ หนังสือเล่มนี้เขาพูดว่าการที่เราจะเป็นนักขายเนี่ย ถ้าเราสมมตินะครับเป็นบูธออกรถละกัน ลูกค้าเนี่ยมาเดินดูรถครับ รถเนี่ยขายยากมากนะครับ ผมจะบอกให้ ยกเว้นลูกค้าเนี่ยจะมีใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกซื้ออยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเดินมาที่บูธเนี่ย และเรานะครับ เรารีบปรี่เข้าไปหาเนี่ย มีสองทฤษฎีครับ ทฤษฎีหนึ่งคือ เราจะเป็นนักขาย หรือว่าสองเราจะเป็นผู้ซื้อนะครับ เราต้องอยู่ฝ่ายผู้ซื้อครับ อันดับแรกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ขาย อันดับแรกเลยลูกค้าจะรู้สึกอึดอัดครับ รู้สึกอึดอัดในที่นี้คือมาบังคับให้เราขายนะครับ แล้วก็มาบังคับที่จะให้เราซื้อให้เราฟังข้อเสนอ หรือว่าฟังรายละเอียดทั้งๆที่ไม่ได้อยากรู้เลยครับ อยากดูเฉยๆ แต่แบบนี้ครับในหนังสือเขียนไว้ว่า ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูแล้วเนี่ย เราเดินไปพูดใกล้ๆนะครับ หรือว่าสวัสดีทักทายก่อน พูดนอกเรื่องไปเลยครับ จิปาถะนะครับ สารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับลูกค้า เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีเซลล์เข้ามาอธิบายรถให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหมครับ แล้วลูกค้าอยากดูรถ รุ่นนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามได้ครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่ ที่เราเนี่ยอยู่ฝ่ายลูกค้าและเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเข้าใจเขานะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีเรื่องนึงนะครับ แต่ผมไม่ได้พูดตรงกับในหนังสือนะ ผมพูดในในที่ผมสรุปออกมาแล้วก็ในงานที่ผมทำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อลูกค้าเนี่ยดูรถแล้วนะครับ พยายาม eye contact ครับ ถ้าเกิดเขามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย เรามองหน้าเขานะครับ สบตาเขา eye con- eye contact เขาบ่อยๆนะครับ และถ้าเกิดเขามีใจอยากจะซื้อจริงๆนะครับ เขาจะเอ่ยปากถามเราเป็นคนแรกครับอ่าเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอ่านเกม ถ้าเราอ่านเกมขาดเนี่ยโอกาสปิดการขายก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราบุ่มบามบุกเข้าไปจะขายอย่างเดียว จะเอายอดอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ผมก็มีคนรู้จักแล้วก็ หัวหน้านะครับ หัวหน้างานที่เป็นนักขายที่ดีและเยี่ยมยอดมากเลยนะครับ ผมก็ได้เทคนิคต่างๆในการขายมามากมาย ไม่ว่าจะการเจรจาลูกค้าการปิดการขายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ บนโลกนี้นะครับไม่มีอะไรที่ไม่ขายนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับ ถึงในยุคของบรรพบุรุษของเราเลยแล้วกัน ในยุคที่ยังไม่มีเครื่องมืออุตสาหกรรมยังไม่มีการเกษตร ยุคที่ยังเป็นเซเปียนกันอยู่เนี่ยนะครับ มันมีการขายหรือว่าการแลกเปลี่ยนตั้งแต่สมัยนู้นแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอย หรือว่าสิ่ง ประดับอะไรต่างๆในยุคนั้นมีการแลกเปลี่ยนกันแบบว่าเนื้อสัตว์เอาเปลือกหอยมาหรือว่าเอาไม้หรืออะไรเอาหินที่แบบมีการประดิษฐ์ประดอยขึ้นมามันมีตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะครับ ซึ่งการขายเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดมีเทคนิคนี้เสริมไว้ในตัวเองนะครับ เสริมไว้ในวิชาชีพไม่ว่าจะไปทำอาชีพอะไรก็ตาม ผมว่าก็จะประสบความสำเร็จเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถ้าเกิดคุณมีความรู้และความสามารถ และสุดท้ายคือความเข้าใจ อ่านเกมให้ขาดครับ แล้วก็ดูลูกค้าให้ออก eye contact ให้เป็นเข้าให้ถูกจังหวะ อ่าละครับ สำหรับนักขายทุกท่านนะครับที่มีประสบการณ์การขายมาก็ลองมาแชร์ความรู้กันณที่นี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆที่กำลังเริ่มที่จะที่ที่จะเข้ามาขายนะครับ ขออภัยครับ เพื่อนๆที่จะเข้ามาขายใหม่เนี่ยจะได้รู้ว่าควรเตรียมตัวยังไงนะครับเอาละครับสำหรับความรู้สาระตั้งแต่ช่วงต้นก็จบลงไปแล้วนะครับ เราไปเข้าสู่ช่วงความฝันกันเลยครับ เพื่อนๆเคยฝันเห็นเพื่อนเพื่อนฝูงไหมครับ เวลาเราอยู่โรงเรียนหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าอยู่ที่เพื่อนก็วาร์ปมาเรานั่งคุยกับเพื่อน ล่าสุดผมก็ฝันครับ ฝันว่านั่งคุยกับเพื่อนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเพื่อนพูดอะไรมาไม่รู้ครับ แล้วผมเงียบไปเลยครับ รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันอึดอัดมันแปลกๆอะไรอย่างนี้ทำไมเพื่อนพูดก็พูดปกตินะครับ แต่ทำไมในฝันผมรู้สึกว่ามันแปลกมากๆนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดฝันเห็นเพื่อนฝูงนะครับ พูดถึงบุญกุศลครับ จะได้ประโยชน์จากเพื่อนร่วมงานนะครับ และก็จะสำเร็จอ่าถ้าเกิดช่วงนี้ใครมี plan ทำอะไรอยู่นะครับ หรือว่าการทำงานถ้าเกิดว่าฝันเห็นเพื่อนเนี่ยเขาว่าจะราบรื่นนะครับเอาละครับฝันต่อไปเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฝันเห็นยักษ์ครับ โอ้โห ฝันเห็นยักษ์ ส่วนตัวผมผมไม่เคยนะครับ ผมเคยฝันเห็นเปรตครับโหภาพยังติดตาอยู่เลย เดี๋ยววันไหนถ้าจะมาพูดเรื่องฝันเห็นเปรตเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องที่ผมฝันเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังเนี่ยฟังนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าขนลุกมากเลยครับ ถ้าไปเอาไปเล่าให้พี่ป๋องฟังนี่ผมว่าพี่ป๋องคงชอบน่าดู แต่ว่ายังไม่ไปเล่าครับ เราจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเป็นคนแรกครับเอาละครับ ถ้าฝันเห็นยักษ์นะครับ จะพูดถึงเรื่องกรรมครับ ลูกน้องเนี่ยครับ กรรมในที่นี้คือกรรมดีนะครับ ลูกน้องที่ท่านดูแลนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นลูกจ้างที่ท่านดูแลอยู่ณตอนนี้ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ท่านมีอำนาจเหนือกว่านะครับ ลูกน้องท่านเนี่ยตอนนี้ดีมากๆเลยนะครับ และจะทำให้ธุรกิจกิจการของท่าน หรือว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จกำไรเพิ่มพูนมากมาย ไม่ว่าช่วงนี้จะเป็นโควิดหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่กลยุทธ์ด้วยนะครับ ก็ลองดูครับ ปรับใช้ดูครับ ถ้าเกิดฝันเห็นยักษ์ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆ ก็เสริมดวงกุศลของท่านไปนะครับ ฝันว่าได้ปาร์ตี้ครับ ปิ้งย่างครับ พูดถึงสุขภาพกับงานการนะครับผม จะทำงานไม่เต็มที่ครับในช่วงนี้ภาระเยอะครับ เหมือนที่ผมพูดไปใน อี พี ก่อนๆนะครับ การทำงานแบบ multitasking นะครับ multi เอ่อ multi-tracking อ่า multi-tracking ครับ คือการทำงานแบบหลายอย่าง สองอย่าง สามอย่างในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็ต้อง manage จัดการให้ดี ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สำคัญก่อนก็ทำก่อนนะครับ จัดตารางสำคัญหนึ่ง สำคัญสอง สำคัญสาม นะครับ เอาละครับ ฝันสุดท้ายครับ ฝันว่าได้เรียนหนังสือหรืออยู่ในบรรยากาศห้องเรียนมหาลัยหรือว่ามัธยมอะไรก็ตามนะครับ ถ้าฝันเห็นอนุบาลนี่ช่วยมาเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมจำความไม่ได้ครับว่าฝันตอนเองตอนตัวเองเป็นเด็กอนุบาลแล้วตัวเล็กๆนี่เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครเคยฝันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เอามาเล่าให้ฟังกันดีกว่าครับ โอเคครับ ถ้าฝันว่าได้เรียนหนังสือนะครับ พูดถึงการค้าครับ การค้าในที่นี้คือท่านเวลาจะไปเจรจากับคู่ค้า หรือว่านายทุน หรือว่าผู้ที่จะทำกิจการอะไรก็ตาม ไม่ว่าตัวท่านจะเป็นคนลงทุนเองหรือเปล่านะครับ คู่ค้าของท่านเนี่ยจะพาท่านเจริญครับ จะคอยติดตามผลงานนะครับ แล้วก็คอยส่งเสริมไปในด้านที่ดี และเรื่องนี้อยากพูดมากๆอีกเช่นกันครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆครับ การทำงานแบบว่า การทบทวนส่งอีเมลให้ลูกค้าหรือว่าการเตือนความจำให้กับคู่ค้าเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีและจะประสบความสำเร็จและปิดการขายได้นะครับ เอาละครับสำหรับสี่ความฝันก็จบลงไปแล้วนะครับและสุดท้ายครับใครที่เกิดวันเดียวกับผมนะครับวันศุกร์ออกรถยังไงให้ปังครับสีอะไรและจะเสริมดวงด้านไหนครับไปเริ่มกันเลยครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับถ้าพูดถึงเรื่องเพื่อนนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมเนี่ยเพื่อนเยอะมากผมเป็นคน friendly มากนะครับผมเลือกสีฟ้า อ่า สีฟ้าเนี่ยจะทำให้มีเพื่อนมาก แล้วก็แบบว่า เพื่อนรักเพื่อนหลงนะครับ โอเค แต่ผมไม่ได้เลือกรถสีฟ้านะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเลือกรถสีอะไร แต่ว่ารถสีฟ้าในปัจจุบันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยก็ เอ็ม จี อี วี นะครับ เป็นรถไฟฟ้าสีสวยมากเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่แค่แบบ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ซื้ออีกครั้งผมก็จะซื้อ แซด เอส อี วี ครับผม สีแดงครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ออกรถสีแดงนะครับ ถ้าเกิดเดินทางบ่อยนะครับ มีเรื่องที่ต้องเดินทางต่างจังหวัด หรือว่าเดินทางในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ รถประจำทางอะไรก็ดีนะครับ ให้ ให้เลือกสีแดงเข้าไว้นะครับ อ่า สีแดงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอายุ ในเรื่องของความปลอดภัยต่ออายุให้ตัวผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็งานที่เสี่ยงก็ควรที่จะเลือกสีแดงเพราะว่าจะเสริมดวงในด้านการเดินทางของท่านนะครับ เสริมความสุขแล้วก็ความปลอดภัยให้แก่ตัวท่านนะครับ สีต่อไปเลยครับ สีขาวครับ ท่านใดที่เกิดวันศุกร์ออกรถสีขาวนะครับ เป็นเจ้าคนนายคนรับราชการก็ดี หรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่ากิจการตัวเองก็ดีนะครับ เลือกรถสีขาวเนี่ย เสริมในเรื่องอำนาจครับ ลูกน้องจะเชื่อจะฟังนะครับ แล้วก็จะอยู่ใต้อานัตของตัวท่านครับ สีชมพูครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับ สีชมพูเนี่ยจะเพิ่มเรื่องของความสุขออกมาโดยสายบุญโดยเฉพาะเลยครับ สำหรับท่านที่ไม่มีภาระอะไรแล้วนะครับ ต้องการที่จะไปทำบุญออกรถสีอะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องต้องมาแบบซีเรียสเรื่องของสีนะครับ ก็เลยเลือกรถสีชมพูจะไปทำบุญนะฮะ ก็ดูแบบสดใสนะครับ วันพรุ่งนี้สดใสจะไปใส่บาตรขับรถสีชมพูออกไปนะครับ ก็ ก็น่ารักดีนะครับ สีต่อไปครับ สีเขียวครับ สีเขียวเนี่ยเพิ่มความร่ำรวยครับ เพิ่มเรื่องของเงินในกระเป๋าตังค์นะครับ เป๋าตุงนะฮะ เรียกว่าเป๋าตุงแล้วกันครับ ธุรกิจกิจการการค้าจะดีขึ้นด้วยนะครับ สีต่อไปครับ สีดำครับ ในเรื่องของการเรียนและการงานครับผม ท่านที่เกิดวันศุกร์ออกรถสีดำจะเสริมบุญเสริมดวงในด้านการเรียนและก็การงานให้ดียิ่งขึ้นเจริญเติบโตในอนาคตได้อย่างรวดเร็วและอุปสรรคน้อยลงนะครับ สีต่อไปครับเป็นสีส้มสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นลูกน้องลูกจ้างมีเจ้านายหรือว่ามีคนที่คอยให้ค่าจ้างเราและคอยดูแลเรานะครับ ก็เลือกรถสี สีอะไรครับเพิ่งพูดเมื่อกี้สีส้มครับ ใช่ครับ สีส้มจะคอยผู้ใหญ่เนี่ยจะคอยอุปถัมภ์เรานะครับ จะคอยสนับสนุนเราในทุกๆด้าน และทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวท่านเองด้วยนะครับ ลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดตัวท่านดีอยู่แล้ว และสีรถเนี่ยมาเสริมดวงดวงตรงนั้นของท่านจะดียิ่งยิ่งขึ้นแค่ไหนนะครับสีต่อไปครับเป็นสีของผมเองครับ สีกาลกินีครับ สีบรอนซ์เงินครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้ในหน้าที่การงานครับ ผมถือว่าเป็นรถที่ใช้ไปพบปะลูกค้านะครับ ไปที่ทำงานบ่อยๆ ก็ถือว่าสามารถเป็นรถที่รับจ้างรถโดยสารหรือรถที่เราประกอบอาชีพก็ได้นะครับ มันไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้เอามาเป็นรถยนต์ส่วนตัวซะทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะไฮบริดนิดนึงนะครับ โอเคครับ สำหรับที่ตัวผมเลือกสีบอลเนี้ยในเรื่องของ การทำงานมาเสริมในเรื่องของการประกอบอาชีพเนี้ยก็ดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาไปพบปะลูกค้าหรือว่าเราขับไปหาผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ที่ไหนเนี่ยเรารู้สึกว่ารถเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ และมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ขับไปไหนใครเห็นลงรถมาแต่งตัวดูดีหน่อยให้สมกับฐานะการงานที่เราทำนะครับ ก็อาจจะมีคะแนนหรือว่าแต้มในการปิดการขายก็เป็นได้ อันนี้ความคิดผมส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดดีๆนะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้มาพูดคุยกันครับ เอาละครับ จบลงแล้วในสัปดาห์นี้ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในสัปดาห์นี้หวังว่าท่านผู้ฟังจะชอบนะครับ และติดตามรายการฝันไปสำหรับเลขมงคลผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็เข้าไปดูเข้าไปอ่านกัน และอย่าลืมนะครับ ก่อนเสี่ยงโชคทุกครั้ง ควรทำบุญก่อนทุกครั้งครับ มาร่วมค้นหาความฝันกับรายการฝันไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเพื่อไม่ให้พลาดความฝันต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อยู่กับผม แจ็คกี้ เจ เค พี กับรายการฝันไป สวัสดีครับ